ราศีพิจิกในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวตนของเจ้าชะตาเนี่ยคือดาวพระอังคาร กุมกับดาวพระเกตและยังเป็นเจ้าเรือนอริด้วยก็ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินบริวารปลวกมอดขึ้นบ้านหรือในทางที่ดีก็มีเจ้าชะตาอาจจะใฝ่ธรรมะหรือมีการเรียนรู้ในเรื่องของธรรมะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับหรือโหราศาสตร์และมีโอกาสได้เป็นครูบาอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์หรือเปิดออฟฟิศในบ้านยังได้เลยแต่การยกย้ายของดาวชุตรีเทพเนี่ยราศีพิจิกต้องระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งถ้าเจ้าชะตามีเรื่องหนี้สินคดีความที่ติดตัวมาเนี่ย ต้องใจเย็นๆยืดเยื้อเวลาไว้ถ้าไปต่อสู้แบบตรงๆเนี่ยต่อหน้าต่อตาฟันต่อฟันเนี่ย มีโอกาสฟันหักได้อาจจะมีคนวางแผนคิดร้ายให้ร้ายเราก็ได้ก็อย่าประมาทแม้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองในเดือนพฤษภาคมนี้การเงินการทองมีโอกาสสูญเสียระวังคำพูดคำจาไว้ด้วยพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดไม่ดีปากมีสีนางานเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราเป็นรองก็ต้องยอมไปก่อนทำอะไรยังติดติดขัดขัดไม่ได้ดังใจเท่าไรไม่ได้อยู่ในช่วงจังหวะที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ แม้แต่การจะได้ของมาเนี่ยอาจจะได้ของมือสอง ทั้งๆที่ไปซื้อของใหม่เนี่ยโดนยอมแมวยังได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนี้ก็อยู่ในช่วงจังหวะที่ไม่สู้ดีนักไม่โปร่งใสนักมีเรื่องให้กลัดกลุ้ม ไม่ได้ดังใจหยิบจับทำการสิ่งใดให้ระมัดระวังและใจเย็นๆเมื่อไม่ใช่เวลาของเราเนี่ย เร่งรีบไปก็จะมีแต่ความสูญเสียไม่ว่าจะการเงินการทองความรักคู่ครองที่ยังไม่มีรักก็อย่าเพิ่งมี ที่มีรักแล้วก็ถนอมรักไว้ไม่อย่างนั้นจะมีปัญหารักสามเศร้าอาจจะเกิดขึ้น แต่สิ่งที่ดีของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ยให้อยู่สงบสงบเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับนั่งสมาธิหรืออีกทีก็เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเลมีความสุขแฮปปี้เรียกว่าได้จากบ้านเกิดเมืองนอนถือเป็นการแก้ดวงแล้วนะหรือไปปฏิบัติธรรมก็ได้ค่ะก็ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ